กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนพาเพลิน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2566 จัดทำโดยเด็กชายกิติวัฒน์ไตรพิษ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่ปรึกษานางพิษินีศรีลารักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพุงจัดระเบียบวิทยา ครูที่ปรึกษานางสาวชนัญญาโถชัยคำ และนางสาวกุลจิราศรีหนาถ โรงเรียนน้ำพุงจัดระเบียบวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 จุดประสงค์ข้อที่ 1 เพื่อศึกษาว่าตั๊กแตนสายพันธุ์ไหนนิยมนำมาเลี้ยงเพื่อเป็นอาหาร และ 2 เพื่อศึกษาการเจริญเติบโตของตั๊กแตนปาทังก้าโมจีน จากในชั่วโมงเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ คุณครูสอนเรื่องสิ่งมีชีวิต ชั่วโมงนี้คุณครูให้ไปสำรวจสิ่งมีชีวิตบริเวณสนามฟุตบอลของโรงเรียน พบว่าสิ่งมีชีวิตบริเวณสนามฟุตบอลโรงเรียนที่พบ คือนก ผีเสื้อ กา กิ้งก่า จิ้งหรีด และตั๊กแตน ซึ่งตั๊กแตนจะมีอยู่หลายสายพันธุ์ จึงเกิดความสงสัยว่าตั๊กแตนสายพันธุ์ไหนที่นิยมเลี้ยงไว้บริโภค และมีการเจริญเติบโตอย่างไร ตั๊กแตนสายพันธุ์ไหนที่นำมาเลี้ยงไว้เป็นอาหาร ตั๊กแตนเจริญเติบโตอย่างไร ตั๊กแตนกินอะไรเป็นอาหาร ตั๊กแตนกินน้ำหรือไม่ ตั๊กแตนมีกี่สายพันธุ์ ขั้นตอนการดำเนินการสืบเสาะเพื่อหาคำตอบอันดับแรกสืบค้น สอบถามสำรวจ จากนั้นจดบันทึกและจัดทำข้อมูล ขั้นตอนสุดท้ายสรุปและนำเสนอข้อค้นพบ ขั้นตอนรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ขั้นตอนที่ 1 สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต 2 สอบถามคุณครูที่ปรึกษาและ 3 สอบถามผู้ปกครอง เมื่อสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต สอบถามคุณครูผู้ปกครอง ตั๊กแตนที่นิยมนำมาเลี้ยงเป็นอาหารมากที่สุด คือตั๊กแตนปาทังก้าสายพันธุ์โมจีน ดังนั้นตั๊กแตนที่นำมาเลี้ยงเรียกว่าตั๊กแตนปาทังก้าโมจีน ซึ่งมีวงจรชีวิตในการสืบพันธุ์รวดเร็ว ไม่ส่งเสียงรบกวน เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของบ้านเรา กินง่ายอยู่ง่าย อาหารคือหญ้าที่ในปริมาณมากเสียหน่อย แต่ไม่ต้องให้น้ำและใช้เวลาเลี้ยงน้อย 30-35 วันแรก ขนาดตัว 3-4 เซนติเมตร 300-400 ตัวต่อกิโลกรัม ใช้เวลาเลี้ยง 40-45 วัน การตั้งสมมติฐาน จากการสืบค้นหาข้อมูล พบว่าถ้าเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนจะเจริญเติบโตได้ดี และเหมาะกับการบริโภคมากที่สุด ขั้นตอนที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ วัสดุอุปกรณ์ 1 ไข่ตั๊กแตน 2 กระชังเลี้ยงตั๊กแตน 3 ขวดพลาสติก 4 กล่องพลาสติก 5 ดิน 6 ขุยมะพร้าว ทดลองเลี้ยงตั๊กแตน ขั้นตอนที่ 1 นำดินมาใส่ลงในกล่องพลาสติกอัดดินให้แน่น 2 วางเรียงไข่ตั๊กแตนลงบนดินที่เตรียมไว้ในกล่องพลาสติก โดยวางฝักไข่ตั๊กแตนอย่างเป็นระเบียบ 3 โรยขุยมะพร้าวที่ชุ่มน้ำปิดหน้าฝักไข่ด้านบนไว้ 4 นำกล่องไข่ตั๊กแตนไปเก็บไว้ในกระชังเลี้ยงตั๊กแตน 5 รดน้ำเช้าเย็น 6 สังเกตและบันทึกผลการทดลอง ขั้นตอนที่ 4 สังเกตและบรรยาย ตั๊กแตนเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มีลักษณะทั่วไป คือมีปากแบบกัดกิน กินพืชเป็นอาหาร มีดวงตาขนาดใหญ่ มีหนวดเป็นเส้นด้าย ปีกคู่หน้าคล้ายหนัง ปีกคู่หลังแบบบางใส มีขาสำหรับเดินและกระโดด มีการเจริญเติบโตและมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบ่งเป็น 3 ระยะ คือ ไข่ ตัวอ่อน ตัวเต็มวัย บันทึกผลการทดลอง วันที่ 23 มีนาคม มีไข่มีสีเหลืองเป็นฝักที่หุ้มด้วยทราย วันที่ 4 เมษายน ตัวอ่อนฟักออกเป็นตัวอ่อน มีสีขาวลำตัวยาว 0.5 เซนติเมตร วันที่ 12 เมษายน ส่วนหัวของตั๊กแตนและขามีสีดำ ลำตัวมีสีเทาดำ ลำตัวยาว 1 เซนติเมตรลอกคราบครั้งที่ 1 วันที่ 17 เมษายน ส่วนหัวของตั๊กแตนและขามีสีเหลืองลำตัวมีสีดำ ลำตัวยาว 2 เซนติเมตร ลอกคราบครั้งที่ 2 วันที่ 23 เมษายน ส่วนหัวของตั๊กแตนและขามีสีส้ม ลำตัวมีสีเทาดำ ลำตัวยาว 3 เซนติเมตร ลอกคราบครั้งที่ 3 วันที่ 28 เมษายน ส่วนหัวของตั๊กแตนและขามีสีส้ม ลำตัวมีสีเทาดำ มีปีกงอกออกมาเล็กน้อยที่หลัง ลำตัวยาว 4 เซนติเมตร ลอกคราบครั้งที่ 4 วันที่ 3 พฤษภาคม ส่วนหัวของตั๊กแตนและขามีสีส้ม ลำตัวมีสีเทาดำ มีปีกงอกออกมาเล็กน้อยที่หลัง ลำตัวยาว 4 เซนติเมตร ลอกคราบครั้งที่ 5 ขั้นตอนสรุปและอภิปรายผล วงจรชีวิตของตั๊กแตน ตั้งแต่เริ่มซื้อไข่มาฟักเป็นตัวเล็ก ใช้เวลาประมาณ 15-20 วัน จากนั้นตั๊กแตนตัวเล็กจะลอกคราบ 4-5 รอบ 1 รอบใช้เวลา 10-15 วัน จากนั้นก็จะกลายเป็นตั๊กแตนตัวเต็มวัยมีปีกพร้อมผสมพันธุ์ได้ โดยการผสมพันธุ์ตั๊กแตนจะเลือกคู่กันเอง โดยใช้วิธีการขึ้นขี่กัน โดยตัวผู้จะตัวเล็กกว่าอยู่บนหลังตัวเมียที่ตัวใหญ่กว่า หลังจากผสมพันธุ์กันแล้วประมาณ 3-4 วันก็เตรียมกองทรายไว้เพื่อรองไข่ได้เลย โดยตั๊กแตนตัวเมียจะใช้วิธีใช้ก้นหมุดเข้าไปในกองทรายเพื่อวางไข่ เมื่อวางไข่เสร็จแล้วตั๊กแตนก็จะกลบทราย จากนั้นใช้เวลา 3-4 วันสามารถไปร่อนกองทรายเพื่อเก็บไข่ขายได้ ดังนั้นสรุปได้ว่าตั๊กแตนที่นิยมนำมาเลี้ยง คือตั๊กแตนโมจีน เพราะมีวงจรชีวิตที่สั้น และสามารถนำมาเลี้ยงในกระชังได้มีการเจริญเติบโต และมีการเปลี่ยนรูปร่างแบ่งได้เป็น 3 ระยะคือ ไข่ ตัวอ่อน และตัวเต็มวัย จะกินพืชเป็นอาหาร เมื่อนำไปประกอบอาหารเช่น ทอดกรอบ จะมีรสชาติดีหวานหอมมันอร่อย มีคุณค่าสารอาหารประเภทโปรตีน จึงเป็นโปรตีนทางเลือกเป็นที่นิยมแก่การนำมาบริโภคเป็นอาหารอย่างยิ่ง โรงเรียนน้ำพุงจัดระเบียบวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ขอขอบคุณค่ะ